ไปเที่ยวทุ่งโป่งเป็นไงบ้าง เล่าหน่อยเล่าหน่อย
เหนื่อย
มีอะไรบ้างที่ทุ่งโป่งมี
มีปู มีปูก้ามม่วง
อ่าแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีปู
อ่า
กะก้ามดาบ
แล้วมีอะไรอีก
มีแค่นี้แหละ
แค่เนี้ย
แล้วก็มีกิ่งไม้ขยะเต็มเลย
ไปกี่คนครับ
ไป ที่ห้องถ้าเป็นห้องฟ้าก็จะไปสิบคน
อือฮึแล้วมีอะไรอีก
คนอื่นไม่รู้
แล้วมีครูไปกี่คนครับ
ครูไปก็เป็นครูแอ้กับครูบาน
โอเค
ฟ้านั่งรถคันที่หนึ่ง
โอเค
คันที่หนึ่ง
แล้วกินอะไรกัน
ก็กินข้าว กินข้าวกับหมูคั่วเค็ม
โอเค
ไม่ไม่ใช่กินข้าวกับไก่
อืม
ฟ้าขึ้นไป ชมวิวมันดีมาก ฟ้าไม่อยากนั่งข้างล่างอะแต่ข้างล่างหรูนะพี่ภูมิ
อืม แล้วรถบัสเลยเหรอโอ้โห
ใช่ แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งก็ไปพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เออพิพิธภัณฑ์ปลา
อืมปลาอะไรเนาะ
มีเต่าด้วย
เลย
เจอฉลามด้วย
เลยฉลามมีกี่ขา
สองขา